ใช้เวลากี่ชั่วโมงคะกว่าจะเจอตัวน้องมาร์ตินมันยากง่ายยังไงบ้างคะกว่าจะได้ตัวน้องมาน่ะค่ะ
เอ่อเรื่องนี้ค่อนข้างยาก เพราะว่า ทราบผมทราบเนี่ยตอนสักช่วงหัวครับช่วงหัวค่ำ
ค่ะ ค่ะ คุณเอกภพคะ ขออนุญาตเดี๋ยวติดต่อสายอีก
เดี๋ยวติดต่อใหม่
ว่า
ทีนะ
นะคะ
ให้
คะค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะสัญญาณได้แล้วค่ะพี่ เชิญต่อเลยค่ะ
ครับสัญญาณได้นะครับ
ค่ะ
ได้แล้วค่ะ
ก็เอ่อเบื้องต้นเนี่ยทราบเรื่องนี้ตอนช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้นะครับ จากทางพลเมืองดีเนี่ยแจ้งเข้ามาที่เพจนะครับ
ค่ะ
ผมก็เลยใช้ ช่องทางของโซเชียลมีเดียเนี่ยโพสต์รูปโพสต์คลิปของน้องก่อนเพื่อให้พี่น้องประชาชนที่พบเห็นเนี่ยช่วยกันแจ้งเบาะแสเข้ามา
อืม ค่ะ
คือความยากของของเคสนี้ก็คือ เราไม่มีข้อมูลของ ผู้ก่อเหตุ
อืม
อืม
นะครับ เรารู้แต่ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นกระเทยลักษณะแบบนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าไม่มีข้อมูลชื่อนามสกุลจริงที่อยู่ไม่มีเลย เบอร์โทรศัพท์มีแต่ผู้ก่อเหตุมันปิดเครื่อง
อืม
มันก็ฉลาดนะครับ มันปิดเครื่องไป
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นการติดตามผู้ก่อเหตุจึงไม่ง่าย ก็เลยเลือกที่จะใช้ช่องทางทางโซเชียลเนี่ยโพสต์ไปก่อน
ค่ะ
พอโพสต์เสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีพี่น้องประชาชนนะครับ แชร์กันอย่างรวดเร็ว แชร์กันเยอะ
ค่ะ
อืมอืม
มากนะครับ แล้วก็มีพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนนะครับ ให้ความสนใจนำเสนอข่าวเรื่องนี้
ค่ะ
ค่ะ
กันมาโดยตลอด
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ค่ะ
ทีนี้การตรวจสอบเบาะแสนี่ทำยังไงบ้างคะ
อืม
ครับ คือ หลังจากที่พอโพสต์โซเชียลมีเดียเนี่ยก็ต้องต้องยอมรับพลังของโซเชียลจริงๆนะครับ ในในยุคนี้พศนี้เนี่ย พอเราโพสต์เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะมีพี่น้องประชาชนเนี่ย แจ้งเบาะแสกลับเข้ามาทันทีนะครับว่าช่วงเวลานั้นเจอนะครับเบาะแสแรกที่
ค่ะ
อา
เราได้มาก็คือ พบว่าช่วงเวลาเอ่อสี่โมงกว่าคือน้องเนี่ยถูกลักพาตัวไปตอนสามโมงกว่าๆนะครับ
ค่ะ
พอสี่โมงกว่าเนี่ยมีพลเมืองดีเจอน้องเดินอยู่ข้างถนนตรงแถวแยกบางนา อันนี้ก็เป็นเบาะแสแรกนะครับ
ค่ะ
ที่เราได้เห็นแล้วก็พร้อมกับพลเมืองดีเนี่ยก็ได้ส่งคลิปวิดีโอที่อยู่กล้องหน้ารถ
ค่ะ
ให้กลับมา ซึ่งจริงๆเนี่ยมันเป็นเสี้ยววินาทีเท่านั้นเองแต่ว่าพลเมืองดีบอกว่า
อืม อืมไม่กี่นาทีเองนะคะอืม
ใช่ครับเขาบอกว่าเขาจำน้องได้อย่างแม่นยำเพราะว่า
อืม
เด็กเนี่ยตัวขาวมากจ้ำม่ำคือเขาขับรถผ่านนะครับ แล้วเขามองเหลือบตาไปเห็นพอดีอุ้ยทำไมเด็กคนนี้น่ารักจัง
ค่ะ
แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นเด็กที่ถูกลักพาตัว
ค่ะ
ค่ะ
อืม
พอเขาได้เห็นจากเอ่อเราลงที่เพจสายไหมต้องรอดปุ๊บเนี่ยเขาถึงได้เห็นว่าเฮ้ยเด็กคนนี้นี่เองเจอเมื่อเย็นก็เลยส่งข้อมูลมาก็เป็นเบาะแสแรกนะครับ
ค่ะ โอ้แล้วแล้วแล้ว
อืม
อ่าที่ครับ
ค่ะ ใช้เวลาในการคัดกรองเบาะแสแต่ละเบาะแสการแจ้งเหตุแต่ละอย่างยังไงอะคะเพราะว่าเชื่อได้ว่าหลายคนก็คงพยายามช่วยแหละแต่บางทีก็ไม่แน่ใจไงว่าว่าเด็กคนดังกล่าวเนี่ยใช่น้องจริงหรือไม่นะคะมันยากง่ายยังไงกับการที่จะต้องไล่ไล่ตามแต่ละเบาะแสที่เข้ามาน่ะค่ะ
ครับเรา แน่นอนครับเรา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 ต้องเอาทุกเบาะแสมามาประมวลกันนะครับ จริงๆเมื่อวานนี้ก็มีท่านอื่นแจ้งเข้ามาแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ก็มีนะครับคือ
อืม
อืม
คือพอพอเราเราเราถามข้อมูลว่าท่านเห็นอะไร คนอุ้มลักษณะแบบไหนแต่งตัวแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
พอบางคนพอเราสอบถามแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ก็ก็ตัดไป
ค่ะ
อืม
แต่ว่าจะมีเบาะแสที่ชัดๆเนี่ยอย่างเช่นตรงสี่แยกบางนามีคลิปอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้ใช่
ค่ะ
อืม
แล้วต่อมาเนี่ย
อืม
พลเมืองดีก็แจ้งว่าพบเขาเนี่ย ประมาณสักห้าโมงครึ่งอยู่บนรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ
อืม
มุ่งหน้าที่จะไปหัวลำโพง
อืม ๆ
อืม
เราก็เลยถามคนแจ้งว่าท่านมั่นใจยังไงเขาบอกว่าเขาอธิบายรูปร่างของกระเทยคนนี้ถูกต้องแม่นยำแล้วก็บอกว่ากระเทยคนนี้ถามว่าหัวลำโพงอ่ะเดินไปตรงไหน
ค่ะ
เพราะเขาก็ลงสถานีหัวลำโพงเหมือนกันจากนั้นเขาก็เลย
อืม
ค่ะ
ชี้ว่าเอาไปตรงนี้ตรงนี้ตอนนี้ก็ไปนะครับ
ค่ะค่ะ
อืม
ทีนี้
เราก็ส่งทีมไปที่หัวลำโพงครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ แสดงว่ามีทีมไปดัก แล้วก็ไปตรวจสอบจน ตรวจสอบข้อมูลจน
มีครับมีครับมีครับ
อืม
อืม ๆ ค่ะ ทีนี้ค่ะ จากการสืบของเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะ
ใช่ใช่ครับ
คาดว่าในเส้นทางที่เขาใช้เนี่ย จุดประสงค์จริง ๆ คืออะไร คือการไปเลี้ยงดู แล้วยังอยู่ในไทย หรือต้องการจะหลบหนีออกไปในพรมแดนที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านหรือเปล่าน่ะค่ะ อันนี้เป็นข้อสังเกตของประชาชน
คือ คือคือมุมมองของผมอะผมมองว่ามีโอกาสเป็นไปได้ทั้งสองรูปแบบทั้งเลี้ยงดูและเอาออกประเทศเพื่อนบ้านเพราะว่าผมถามว่าบ้านคุณเนี่ยอยู่ที่จันทบุรีหรืออยู่ระยองเหรอคุณถึงพาเด็กไปที่นั่นก็ตอบแบบอึกอักอึกอักเหมือนว่าเคยมาทำงานที่นี่แต่เอ้าคุณเคยมาทำงานแต่คุณไม่ได้มีบ้านที่นี่
อืม ค่ะ
อืม
แต่เส้นทางที่คุณมุ่งหน้าไปเนี่ยมันคือด่านชายแดน
ค่ะ
อืม
นึกออกใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ้อ
ค่ะ
แล้วแล้วแล้วขอดูข้อมูลทะเบียนราษฎร์ของคุณซึ่งเป็นคนไทยเขาบอกว่าเขาเป็นคนไทยแต่ไม่มีข้อมูลทางทะเบียน
ค่ะ อา
ค่ะ
ร้องเพลงชาติไทยยังร้องไม่ได้เลยอ่ะ
อืมอืม
อืม ค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างงี้คาด
ซึ่ง
เพราะนั้นก็มีโอกาสทั้งหมด
การณ์แรงจูงใจเขายังไงบ้างอะคะ
เออ ผมผมอยากให้ทางทางตำรวจเนี่ยสอบให้ละเอียดก่อนนะ
อืม
ค่ะ
ครับเพราะว่า
ค่ะ
สมัยนี้การก่อเหตุเนี่ยมันมันเขาเวลาเวลาเขาเอาตัวเด็กไปเนี่ยถ้าเขาบอกว่าเขารักเด็กเขาต้องการเอาไปเลี้ยงเด็กเนี่ยมันก็จะโดนแค่ข้อหาพรากผู้เยาว์นึกออกใช่ไหมครับ
อื
ค่ะ
มค่ะ
แต่ถ้ามันรับสารภาพว่าอ๋อผมจะเอาเด็กไปขายครับมันก็จะโดนค้ามนุษย์เพราะนั้นมันไม่มีใครจะมารับสารภาพอยู่แล้วว่าจะ
ค้ามนุษย์ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เอาเด็กไปขายถูกไหมครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
มันก็ต้องรับแค่ว่ามันรักเด็กจะเอาไปเลี้ยงดูเท่านั้นเอง
อืม
ค่ะ คุณเอกคะ อะไรคือความโชคดีที่อาจจะเป็นบทเรียนที่สำคัญ เพราะว่าในแต่ละปีก็มีหลายครอบครัวที่เด็ก ๆ ถูกพรากไปแบบนี้น่ะค่ะ
คือครับสำหรับเรื่องนี้ผมผมผมมองว่าเออ เขาแจ้งเร็วเอาข้อที่หนึ่งก่อนนะเขา
ค่ะ
ค่ะ
แจ้งเร็วแล้วแล้วก็ผู้แจ้งเนี่ยติดต่อมาที่เพจสายไหมต้องรอดทันทีหลังจากที่เขาพอหาเสร็จปุ๊บเขาก็พยายามติดตามหาแล้วมันไม่ได้ตัวครับ
อืม ค่ะ
เขาก็แจ้งเข้ามาที่เพจสายไหมต้องรอดเราก็พยายามใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียซึ่งเราเราเชื่อว่า
อืม
ลูกเพจเราที่ตามอยู่เนี่ยมีอยู่ทั่วประเทศที่บอกใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
ลูกเพจที่ตามสายไหมต้องรอดเนี่ยมันมีทั่วประเทศพอเราโพสต์ไปเสร็จปุ๊บทุกคนก็จะช่วยกัน
ค่ะ
ทุกคนอยู่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้จุดนั้นจุดนี้เพราะนั้นมันก็จะมีคนที่ประสบพบเจอทันทีแล้วแจ้งกลับเข้ามา
อืม
อืม
นะครับมันคือความรวดเร็วในการแจ้งเหตุอันนี้อันนี้อันนี้ผมผมให้เครดิตตรงนี้นะครับแล้วก็
ค่ะ
เมื่อวานนี้เราได้รับความร่วมมืออย่างดีจากเจ้าที่ตำรวจทั้งจากท่านผู้กำกับสน.บางนาก็ดีนะครับหรือแม้กระทั่ง พี่แมนท่านรองผู้กำกับป้องกันและปราบปรามสน.บางซื่อเพราะว่าเบาะแสหลังจากนั้นเนี่ยจากหลังจากหัวลำโพงเนี่ยเราได้ได้ได้เบาะแสว่าคนร้ายเนี่ยพาเด็กไปซื้อตั๋วรถที่
ค่ะ
บขสหมอชิด
ค่ะ
ซึ่งเป็นเป็นพื้นที่สนบางซื่อก็เลยประสานกับตำรวจสนบางซื่อ
อืม
ท่านรองผู้กำกับแมนเนี่ยท่านก็สั่งเจ้าหน้าที่ของท่านเนี่ยไปดูที่หมอชิดไปไล่ดูตรงจุดขายตั๋วว่ามี
ค่ะ
คนแบบนี้มาไหม
อืม
จนได้กล้องวงจรปิดจนได้รู้ว่ามีการซื้อตั๋วขึ้นรถไประยอง
ค่ะ
อืม
เนี่ยมันคือความรวดเร็วแล้วก็ความร่วมไม้ร่วมมือกันของเมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจกับหน่วยงานภาคเอกชน
ค่ะเอาละค่ะ
ค่ะ ล่ะค่ะขอบพระคุณ
และก็
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ประชาชนนะครับ
ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณ
ได้
นะคะ
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ